สวัสดีครับ ก็มีน้องๆหลายคนนะครับเรียกร้องให้ทำคลิปขั้นตอนการรายงานตัวนะครับ สำหรับนสต14 เพราะว่าพี่ได้ทำของนสต13ไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็หลายคนก็ เข้ามาติดตามอยู่นะครับ ก็เลยอยากจะทำเป็นรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการแนะนำแล้วก็เป็นการมาแจ้งเตือนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันที่ 13 นะครับ กันยาเนี่ยก็จะเป็นการประกาศผลนะครับ รอบสุดท้ายของน้องนสต14 นะครับนะ ทีนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนการรายงานตัวนะครับ สมมติว่าวันที่ 12 ตอนเที่ยงคืนนะครับ เราเข้ามาในเว็บใช่ไหมนะครับ ก่อนรายงานตัวทำไงก่อนนะครับ ก่อนรายงานตัวนะครับ เราก็ต้องเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ เช็คเว็บไซต์ที่กองการสอบเพื่อเช็คผลนะครับเว็บไซต์ของน้องๆรู้ดีอยู่แล้วแหละนะครับก็อย่าเพิ่ง ตกใจนะครับ ก็เข้าไปดูกองเว็บไซต์กองการสอบนะครับ admission อะไรเราเคยเข้าไปอยู่เนาะนะครับ หลังจากที่เราเข้าไปเช็คผลแล้วนะครับ สมมุติโชคดีนะครับ มันมีชื่อเรานะครับ เราก็เข้าไปอ่านระเบียบการนะเขาก็จะมีระเบียบการทิ้งไว้ให้นะครับว่าลำดับนี้ลำดับสำรองต้องทำยังไงบชนบชกตชดภาค 1 ถึงภาค 9 ต้องรายงานตัวที่ไหนนะครับ เอกสารที่ต้องเตรียมนะครับมีอะไรบ้างนะครับสำคัญเลยวันเวลานะครับ วันเวลานี้สำคัญเนื่องจากว่า ไปให้ถูกช่วงเขานะครับ ตัวเองหมายเลข A 100ถึง A 200ต้องไป 10 โมงอะไรเงี้ยนะครับB 300ต้องไปบ่ายโมงอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้อง relate เวลาให้ดีประมาณการเวลาให้ดีนะครับ ต่อไปนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือเอกสารสำหรับการรายงานตัวนะครับ มีอะไรบ้างนะครับนะ ก็หลักๆแล้วนะครับ อันนี้คือระเบียบการยังไม่ออกเนาะแต่ว่าก็อยากจะให้เตรียมไว้นะครับ หลักๆมันจะเป็น เอกสารอย่างนี้นะครับ ก็คือมีบัตรสำเนาบัตรประชาชนหรือบัตรประชาชนตัวจริงนะครับ ถ่ายไปนะครับ เอาเป็นว่าอย่างละ 3-4 ชุดถ่ายไปเผื่อแล้วกันนะครับทะเบียนบ้านนะครับวุฒิการศึกษาสำคัญนะครับ หลักฐานทางทหารนะครับนะ แล้วก็หลักฐานทางทหารรู้นะมีอะไรบ้างนะสด9นะครับสด9สด8นะครับ ไม่ใช่ว่าไปรายงานตัวแล้วสักพักหนึ่งโดนเรียกไปเกณฑ์ทหารนะครับ เคยมีนะเคสนะครับของน้องชายพี่นะครับ แต่อันนั้นคือเขาไม่ได้ไปสอบเขารู้ว่า ไม่ได้ไปสอบรอบสองเพราะเขารู้ว่าเขาต้องไปเกณฑ์ทหารนะครับ อันนี้ก็ต้องประเมินให้ดีนะครับเดี๋ยวระวังจะมีผล นะครับ แล้วก็หลักฐานของบิดามารดานะครับ ก็คือ บัตรประชาชนสำเนาบัตรประชาชนบิดามารดานะครับสำคัญเพราะว่าหลักๆแล้วก็จะดูในเรื่องของสัญชาตินะครับ สัญชาติไทยไหมนะครับปู่ย่าตายายสัญชาติไทยหรือไม่นะครับ แต่ทางตำรวจก็คงจะไม่ได้ลึกไปจนถึงของทหารนะครับ ของทหารนี่คือ มีหลายเงื่อนไขนะครับ บิดามารดาปู่ย่าตายายนะครับ ถ้าเป็น แม่ต้องเป็นลูกครึ่ง หรือต้องเป็นอะไรพวกนี้บิดามีบิดาเป็นทหารอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างอยู่บ้างนะครับ แต่ตำรวจก็ไล่น่าจะไล่แค่ถึงบิดามารดานะครับ แล้วก็เอกสารของบุคคลรับรองนะครับ เราจะให้ใครเป็นบุคคลรับรอง บุคคลรับรองในที่นี้นะครับ ในสมัยพี่เนี่ยนะครับ รับรองน้องชายก็คือเราเป็นรับรองหลายคนนะตอนนั้นรายงานตัวเป็นรับรองหลายคน แต่ไม่ใช่ค้ำประกันนะครับ หนังสือรับรองก็คือเหมือนกับ แต่ตอนพี่อ่ะคือพี่ค้ำประกันให้มันเลยก็เลยใช้เอกสารตัวนี้ตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าหนังสือรับรองเดี๋ยวต้องไปเช็คอีกที แต่ว่า ต้องลองทั้งนี้ต้องลองอ่านระเบียบการให้ดีก่อนละกันนะครับ แต่ว่าในเบื้องต้นก็เราหาไว้เนาะบุคคลรับรองหรือว่าบุคคลที่จะต้องไปค้ำประกันให้เรานะครับ เดี๋ยวจะทำตาราง ยศในการค้ำประกันอะไรให้ดูนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วก็ได้ทำคลิป อันนี้ก็เดี๋ยวจะเอา ข้อมูลที่แน่นอนก่อนนะครับ ให้ออกระเบียบการเดี๋ยวพี่จะทำคลิปให้ละเอียดให้น้องๆได้ฟังนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเตรียมงบประมาณนะครับ ค่าแรกเข้ามัน relate นะครับ แต่ละภาคแต่ละเป็นที่ไม่เท่ากันนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 20K ไม่ต่ำกว่า 20K แน่นอนครับ 20K ถึง 30K นะครับ มีบางอาจจะมีบางที่ถึง 32 นะครับ แต่ว่าของน้องที่ปีที่แล้วหลานนี่บชนแต่ว่าไปฝึกที่ภาค 5 นะครับ ของน้องมันประมาณเขาแจ้งตอนแรก 28 นะครับ จ่ายจริงๆก็ประมาณ 24 หรือ 26 นะครับ อันนี้ก็ต้องดูอีกทีเนาะก็เตรียมไว้ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ขาดเหลือก็ต้องเตรียมนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ขอ เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ ไม่ว่าจะสอบผ่านเป็นตัวจริงหรือว่าเป็นตัวสำรองนะ ตัวสำรองก็ต้องรายงานตัวนะครับเราต้อง มีอุบิเหตุตัวจริงเนาะนะครับ ก็ลองดูเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกนายนะครับ ทั้งนสต14ที่จะประกาศผลแล้วก็เข้าเรียนนะครับ ส่วนนสต15ก็คงจะเดือนนี้ก็คงจะมีประกาศออกมาแล้วนะครับ ก็รอเนาะนะครับ โอเคครับ ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ